ยิงผ่านบ่ได้ก็มาปิ้งปลานี่แหละกินมื้อนี้ สุกเลยได้นี่ เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินบัดนี้ อัน ทักทายสบายดีตอนแรกๆนะ มื้อนี้ก็ได้ทีมงานมาเพิ่มอีกแล้วผู้หนึงตอนแรกนี่ก็ จากลงทางมาแต่ใส่ดอกบ่าวบุญชูเพิ่น
บ่ จื้ออยู่บ่อนอยู่นะ
จื้อบ่
มาแต่เมืองชน
แล้วเงี้ยเบาหวานบ่เบาหวานเนี่ย
มาได้หานาไปชีเพิ่นได้แหว
งานบ่
ครับ
เออ
นายพรานไปสิบอกนะบอลนึงแม่นบ่กล้าจะให้เจ้าลงทางนะจะให้เจ้าไปหาแต่พุ่นแล้ววะ
แนวนั้นเนาะมาแต่ละเริ่มครบเด้อช่องเลยเด้อเลย
เป็นลักลี่ เพิ่นตัวเพิ่นบ่อยากให้ไปนำ
แต่ว่ากระเสือเลยไปลิ้นชาวไปแอนชาวอยู่หันเนออยู่ดีเด้อแล้วแหละ ขนาดมาหากินโยหากินน้ำเดียวก็จะกินโตเดียวดูดูเลย
ไอ้เจ้าแห้งมีเบาะเลยนะ
ห่าน นักมาเลยวันนี้เยอะ
ย่านหมู่มาพ่อบ่
เบาหวานให้กระเต็กแล้ว
ตอนนี้ก็ค่ำแล้วนะ ทีมงานก็ใหญ่ๆกันไปละ หาหล่อดงตอนแรก แล้วก็บางคนก็หาใส่เบ็ดใส่หมองนำ มาเพิ่มผู้หนึงมื้อนี้บ่าวบุญสู้มา ส่วนหมองเฮาสิบ่ใส่แล้วมื้อนี้ ยังบ่ได้ปลดขี้เหงื่ออยู่นี่นะ การปลดขี้เหงื่อ เอามาปลดแต่เฮือนพู้นแหละ มื้อนี้หาหล่อดงเอา สำคัญนี่สิไปหาหล่อการผมนะ หาจอบเบิ่ง หมูกินมากระแตเลยมื้อแลง เห็นเพราะว่าเห็นห้อยหมูขึ้นดานอยู่มื้อนี้ เห็นห้อยมันกินมากระแต แต่ว่ามื้อนี้เสียแต่มันล่มนี่แหละมื้อนี้ หวังว่าสำคัญมันสิเศร้าล่ม ว่าตอนค่ำๆแล้วบางทีมันเศร้า จอบเบิ่งกกกระแตแถวนี้ แถวนี้บ่มีหอยหมูแถวนี้ บ่มีหอยหมูมากิน มีหอยพานด้วย ยามนี้ใบตองมันแห้ง มันย่างและเสียงดัง สัตว์ป่ามันได้ยิน ส่วนหลายมันมีก็มันจะไปก่อน หอยพาน เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่นี่ หอยไก่ลายนี่ อยู่นี่นะ เคยได้ฟาน มันเคยเที่ยวอยู่นี่ ค่ำแล้วนะ จักหน่อยหาการเลาะลง เดือนแจ้งนะมื้อนี้ เฮาสิเลาะไปตามแลดานนี่แหละ เผื่อได้ยินเสียงหมูโคบมากระแต ได้ยิงพานนะหม่องใดนี่ โอ้ จักแล่นไปทางใด มาเพิ่นยืนกลางดานเลย บ่ถืกซ้ำ มันไกลนะ มันแล่นแล้วเขาจึงได้ยิงหม่องใดนี่ มันหันหลังใส่เลย พานก็จักไปทางใดนะ ยิงแล้วก็แล่นเลยหม่องใดนี่ ตะวิดมันขว้างคิงใส่ ว่าจะเข้าไปใกล้ๆ พัดมันหันหลังใส่แล้วก็แล่น แล่นแล้วก็ยิงเลย บ่ถืกซ้ำ จักไปทางใด ออกมากลางดานเยื้องน้อยเดียวก็เห็นเลย ม่งหนึ่ง คิดว่าแสงตาเห็นซั่นดอก โอ้ย ยับเข้าไปใกล้ๆ จั่งได้ฮู้ จั่งเป็นพราน แล้วก็มาฮอดบ่อนนะ โอ้ พากันนอนเบิดแล้ววันนี้นะ
<laughs> นอนแล้วยังบ่ทันหลับ
เอ้า คือมีเต็นท์นั้น หลายเต็นท์แท้บัดนี้
<laughs> มาเพิ่ม
ไผมาเพิ่ม
บอกไก่
เออ มีคนหลงทางอีก
เออ
<laughs> โอ้ ยิงพลาดน้องได้นี่
ว่าติ
เออ
ได้บ่
กลางดานยิงบ่ถืกซ้ำ มันนั่นหันข้างใส่น่ะ ย่างเข้าไปน่ะ ประมาณ 40 เมตร บ่ยิงบัดนี้ ว่า เอายับเข้าอีกจักหน้อยว่ะ ยับเข้าอีกบัดมันน่ะ มันหันก้นแล่นเลยกะ
ใส่มันเลยบ่
ใส่เลย บ่ถืกซ้ำ หันก้นใส่แล้วน้อยเลย คือว่าตอนหันก้นน่ะ ตอนหันข้างเธอบักใหญ่หนึ่งสูง
ประมาณ 40 เมตร
เออ ยิงก็ถืกธรรมดานะ ว่าจะเอาเข้าใกล้ๆ ก่อนว่ะ โอ้ย โอ้ย มาฮอดบ่อนกับทีมงานพากันนอนไปละ หลับแล้วบ่
ยัง
ข่าวผู้อยู่จกปิ้งปลาฮะอ้ออยู่ก็มี
ว่าจะชวนไปห้ามพานอยู่นี่นะ
โต๊ะนะ
บ่ พอกลางด้านเลยยิ่งอยากยับเข้าไปยิ่งใกล้ๆครับ พันก้นใส่แล้วก็โอ้ยแล้วเลยบัดนะ
ได้แล้ว
ยิ่งแล้วก็บ่ถืออึก มาหอดบอลทางทีมงานไปพากันกินข้าวนอนวะล่ะ เอาเข้ามาปิ้งปลาสมนี่แหละกินมื้อนี้ ปลาสมกับท่านได้เป็นสมซะดอก โอ้เสียดายให้มันได้ฟานได้คากะลีว่างใดนี่ แลน หยอกๆออกมากลางด้านคักแน่ ว่าจะยิ่งบัดคักๆนะ ยับเขายับเขาจบมัน หันหลังแลนบ่ทันซ้ำบัดนะ กล้าว่ามันไปบ่รอดดอกว่ะ ปิ้งเอา3โตกับพ่อปลานี่
มีชื่อว่าจากลูกนะ
จักมืออื่นจังสิไปเลาะเบิ่ง หากเบิ่งแล่นไวปานน่ะเสือคือสิบ่ถือ แล้วก็นำหาบ่เห็นผมกลางดานเป็นแปลนหนึ่งคันมันถึกนะมันต้อง ไปบ่ไกลดอกว่ะ ปั๊ม ว่าปั๊มมันหันก้นนะจังยิงนะ ตอนมันควางขี้ยิงใส่นะผัดว่ายับเขาอีกจักน้อยว่ะ ให้มันลงเลย ยับเข้าไปแล้วมันแล่นแล้วก็จึงได้ยิง ทางข้างเราเลย
วิทย์แล้วแถวเฮตีนะพูดไปเตยขึ้นอย่างนี้
มันแล่นลงพุ่นแล่นลงมองหัวติวหน่อยนะ โอ้ บ่ไกลมากติ ยิงผ่านบ่ได้ก็มาปิ้งปลานี่แหละกินมานี่ สุกเลยได้นี่ ปิ้งปลาสม ไหนๆไปไหนได้จังได้มานี่นะ
เยอะมาเลยแบบว่าที่แรกว่าสิขึ้นไปอยู่พ้นมาแล้วบ่มาเปิดหม้อเบิ่งไปเห็นปลานี่เลยอยู่นำ
อยู่ผู้มีผู้สาวได้
บ่
คือบ่ไป
บ่ไปเด้อบ่มัก อัน บางได้นี่ได้ยินเสียงเจ้าหญิงเพิ่นนะ ว่าจกคอหักเลยเด้สิกินไหมบัดเนี่ย ของอันนั้นเลยจกคอหักก่อนเลย
อันยิงบ่ถือเสียดายอยู่โอ้ย
แต่จะได้เนาะ
มาจะแบบอยากเอาบัตรคักๆนะว่าจำใจ ยิง ปรับมันแลนโหลดบัตรนะ ตำแจวก่อนกินกับปิ่งปลา โอ้ยถ้าแม่นได้พลาดนะเถอะ ให้เจ้ากลับมือเอาโหลดแล้วนำอ้อยหน้านะ
มือบ่เฮ้ย
<laughs>
คันมือก็อันนั้นผ่านคนแล้ว ปาดชีผ่านคนแล้วยังมือกันเลย
บ่แลมีแต่สิบอก
ก็ได้เมื่อปากเมียบ่
<laughs> มีแต่สิอันเอาหูปให้เบิ่งแหละคันเมื่อเอานำอ้อยหน้านี่สิพาไปห้ามได้ดีโลด <laughs> ไปเอานำอ้อยหน้ามาแล้วไปห้ามว่ะ
ซื้อแล้วกินต้มชาน้องมันคืน กระตู
สูงได้ผ่านอะไร
สูง
เบิ่งมันยืนจนเถินอยู่
ไปมือเบนเลิศบ่เนาะ
มื้ออื่นยังสิไปเลาะเบิ่ง มันแล่นมันแล่นลงลุบเลยนะเห็นแต่ก้นมัน
เออความแหละซะ
บ่อิ่มกับปิ้งใหม่กว่า
ความง่ายบ่
ได้กินของแซ่บแล้วมื้อนี้ นั่นแหละจังบ่ได้ผ่านนะ ตัวนี้ก็แซ่บล่ะ
อาหารเขาอยากเงี้ยเนาะ มันเลยบ่ได้ผ่าน เขากินปลาหมดเลยแล้วแหละ
นี่ก็กว่า นี่ก็กว่าพันนะ
เอาเลยยำน้ำกินน้ำเสียบป่ะ
ทำจบก็แซ่บแล้ว
อ๋อ
ปิดจนบ่หมดปลามื้อเช้านั่น
โอ้ได้ผ่านเชอะ เอาว่าแล้วกินข้าวอิ่มเลย ก็ดีอยู่ ฉันบ่ได้กินมาข้างๆแล้ว
กินข้าวแล้วนะบัดนี้ เราก็สิหาบ่อน หานอนก่อนบัดนี้ ทางนี้ก็พากันนอนเบิดละ บ่นอนเราก็นอนเปลคือเก่ามื้อนี้
โอ้
ตื่นพากันตื่นแต่เช้าแท้มื้อนี้แซวๆหมอก้าวก็มาก้าว <laughs>
เฮ็ดเผื่อตื่นมาจะกินโลด
เยอะบ่ได้ ก็เป็นเรื่อง
พากันต้มน้ำกินกาแฟกันตอนเช้านี่
บ่มาชิมมื้อนี้มันละรสชาติแบบเลยนะ
มื้อนี้
ตาปลาซิวก็ตื่นมาก็หิวข้าวโลด
อืม
มาต่อนะ
บัดเมื่อคืนนี้อัน
บัดหมู่ชวนไปการน่ะบ่ได้ไปได้
อืม
หนาว
ตื่นมาแล้วปิ้งปลาโลดนี่
คานไปหนาวจนไปเลย
ตอนหัวแรงนะเว้ากันนะจบดีได้ ไปเนาะไก่เนาะอัน เอาไปหาอยู่ผู้เนาะ ได้
โจจกหะเอาเมิดลาคืนนี้
อืม
ได้ยินเสียงเพิ่นไอแล้วจกหะว่ะ ที่เข้าไปอิ่มย่าจะไปนะ
ไก่ต่อนี่คันดีขนาดเนาะคะแม่นถึงยามมันคันเดี๋ยวเข้าแล้วนี่
เรียกมากาโหด กากาโหดมันก็มีห้าวอีก
เข้าได้
เขานะ
เพื่อว่าแบบหน้าเท้านี่พัด
เออ
ไก่ป่ามันยานบ่
มันยานเลยค่ะ
ไปต่อได้เนี่ยก็ยังเขา
บ่ย้าน
เอาไปปะในกรงให้เหรอล่ะ
ให้ใช่
กรงให้อยู่พอ
เขาเพิ่นว่ากาเพิ่นเขาจะได้กาโตเพิ่นกาโพด
อันนี้ขึ้นไปยิงนกอยู่เทิงพอเพิ่น
ว่าได้ไก่บางทีมันกาโพดมันหันดุมันก็มีห้าวกระบาดอ่ะมันเป็นบางโตมันก็ได้
หัวเสียแต่ตัดไม่ใส่
พากันตื่นหมดแล้วบัดนี้
ไหนข้องนะ
ได้ก้าวฟันดีบ่เมื่อคืนนี่นะ
ได้ปลา
เสียงคลวกคลวกอยู่ หาฟืนมาใส่
บ่
เมื่อคืนนี้อากาศหนาวหนาว ฟืนมาใส่บักหลายๆหนึ่งเมด ล่ามไปบนรถไฟกะ ไปหาลัดสาวบ่
เดี๋ยวไปหารักษาแล้วบัดนี้
เมื่อคืนนี้ก็ไปการเมื่อคืนบ่เมื่อคืนนี่นะ
เมื่อคืนนี้ป่าเมื่อคืน
นอนคืนในจอบ
<laughs> นอนเมื่อคืนโลด มาสองคืนแล้วบ่ได้ไปการเพราะว่าเดี๋ยว ปุ่น
บ่เห็นเพิ่นอยู่ได้เมื่อคืนเนี่ย
ทางตาปลาซิวก็เก็บเครื่องจากเมื่อละ
พี่น้องแม่แล้ว
ไผก็เคยพันเมื่อพันมันเหยียบขี้
ไปหาลัดเสาก่อน ได้พับเต้นบ่เป็นบ่ <laughs> ทางอีตาปลาซิวก็ยอมละ ให้เราถือเมื่อนั่นน่ะละพับบ่เป็นกะ บ่ นั่นแหละ
โม่ไปหน้าพยานรุดโลดคนชื่อโม่นะ
แล้วบัดนี้บ่ได้
เอาเลย
ไปบ่หาลัดเสาบ่ทางนา
ไปไปไป
ทางนี้เสร็จแล้วถือเมื่อนั่นนี่แล้วล่ะ
เป็นนัวตะไคยอมเลย มันบ่เข้าแล้ว
จะไปจอบเบิ่งบอลเฮายิงฟ้านมื้อเช้ามันเมื่อคืนนี่นะ ยิงแล้วจักมันแล่นไปทางใดเลยเมื่อคืนนี่อยู่กลางดานแปลนๆนี่แหละ จะไปหาเบิ่งก่อน บ่ฮู้ว่ายิงถูกหรือบ่เมื่อคืนนี่แต่ว่ามันหันหลังใส่แหละ มันเป็นเป้าน้อยเลยยิงบ่อยากถูกบ่ได้เมื่อคืนนี่นะ ยิงแล้วมันแหลดเลยคันถือคือสิลงแล้ว แต่ไปหาเบิ่งก่อนนะ ลมแห้งกันเลยมัน อากาศก็หนาวหนาวกว่าเมื่อวานนะอีกมื้อนี้นะ ลมๆหนาวๆแบบนี้ไก่ป่าก็บ่คันเลยนะ โอ้ บินไปแหละไก่ป่าสองโตว อยู่ด้านแวนนี่โลด อยู่กลางด้านนี่นะยิงฟานเมื่อคืนนี่ แต่จำบ่ได้ว่าจะอยู่หม่องใด แต่อยู่ระหว่างนี้แหละ หาเบิ่งก่อน ใกล้เติบตอนยิงนะน่าจะประมาณ40 เมตร ยิงแล้วก็จักไปทางใดเลย มันหันก้นใส่เลยยังยิงตอนควางขา ควางขางใส่นะบ่ยิง เซิงแถวนี้แหละ เซิงแถวนี้แหละมันมานะ ก็ยื่นเต็ดพูดนะ ไกลเติบ แต่หาจุดบอลยิงนะบ่เห็นมันแปลน ทำได้มันแดดมาเชิงนี้แหละ มาซึ่งแถวๆนี้ จะอยู่จุดได้นะ นำลงไปหาเบิ่งแถวนี้แหละ แต่คิดว่าบ่ถือพอมันยิงแล้วมันแล่นไวอีหลี บ่พอยังนะขึ้นมากะ มีแต่ลมนี่แห้งอะดิ เราไปหาเบิ่งฟานที่ยิงเมื่อคืนนี่ก็บ่เห็น ยิงบ่ถือมัน เลาะลงก่อนมานี่ ป้าตัวเขาบ่ได้สังเกตตอนเขาไปนี่หมูดุดเมื่อคืนนี่อันนี้ นี่ห้อยนี่ เมื่อวานนี่บ่มีได้ ป้าตัว เมื่อคืนนี่มานี่ หมูมาดุดกลางทางเลย เมื่อวานนี่เขาก็มานี่แต่บ่เห็น นี่นะห้อยมาเหยียบเกิบเลยเมื่อเช้านี่ ไปตอนใดวะ เมื่อคืนหรือตอนเช้าก็ ตอนข่อยไปน่ะมันบ่เห็นได้ห้อยอยู่นี่ได้ เหยียบห้อยเกิบไปเลย นี่ จากมันมาตอนใดนะหมูกะ แต่มื้อวานนี่ก็บ่เห็นหอยนะ มื้อเช้านี่เขาก็ว่าบ่เห็นได้ หรือว่าเป็นน้ำเขาบ่ได้สังเกตบ่ แต่มาเบิ่งตอนนี้เจอโหหอยกลางทางเลยดุดกลางทางเลย หมูบ่ใหญ่ไปได้หมูประมาณศอกปลายนี่แหละ เดี๋ยวมาฮอดที่พักบัดนี้ ทีมงานก็ยังบ่มีไผมา โอ้มองนี่ต้องซ่อมไว้แล้วนี่ มีแต่ขี้เหงื่อทั้งหลาย มาหนึ่งเขาพาทีมงานก่อน ทีมงานยังบ่มีไฟมาเลย ไปหาจอบเบิงฟาน อันที่ยิงเมื่อคืนนี่คือว่าสิพอนะไปหาเบิง ยิงบ่ถือมันเมื่อคืนนี้นะ โอ้ย บ่พี่เคียงมันจะยากแน่อยู่นี่ เอาแบบนี้ดีกว่า อ๋อ อีงอความเด้ ปลาในผ่านปลาซิวเป็นเห็ดสมเมื่อคืนนี่ยังเมดละ พากันปิ่งกินยังเมดละ หนึ่งเข้าขาทีมงาน ยังบ่มีใครมาอยู่นะตอนนี้ เขาก็ใกล้จะสุกละ ทางบ่าวบุญสู้ก็มาแล้วเป็นได้ มาน
มัน
ยัง
นก
นก ใช่
ทงนี่แหละ
นกยังนะ
<laughs> ในไก่ปลาน้อยตัวหนึ่ง
ไก่ป่า เกยว่าแนวบ่คือ มานบ่อยตาปลาซิว
มาจะบาดเจ็บบ่
มาแหละ
บ่ได้ยังนะห่านก็มาขี้เป่าอีกแล้วมื้อนี้ก็ <laughs>
หวาเนาะ
พุ่นมาสังทองพุ่นมานนะ
เอาเต็มลังก่อนนะ
ห่าน
กลับคือเก้า
บ่ถึกเลย
<laughs> แล้วรถ
โอ้มานน่ะลิซะมื้อนี้
บ่แม่นประวัติยิงบ่
ในผ่านปลาซิวกับบ่าวสังทองมากับได้หนูวาย2โตบ่ เอาก็สุกแล้วบัดนี้ ถอนทบาวสังทองรถมานเนาะ เบ็ดปลากางนี่ถือคู่อันแล้วบ่ ว่าตัว10โตผู้บ่
ปลาโตมาเลย คือเบิร์ดบุคคลว่านี่
โอ้บ่าวบ่สู้กันได้หนึ่งเข้ามานี่
โอ้ขับเขตบ่เบิดวานนี่มานคือเดียวนี่ก็ได้
อันเอาเขียดมาใส่ปลากังนะ
เออ
ถือดีเนาะ
โอ้ยทุกคนเชื่อกลับนะป้อกังไปถึงลึก
ปลาท้องได้นู3โตได้ปลากังอีก10กว่าโตนี่แหละ นูก็ถือกลับเพิ่น
แพ้รถล่ะรถฉันอยู่ที่ผู้ชาวน้อยอยู่
จนอีตาปลาซิวเสือบ่ได้ยังเลย
แล้วคนมือ
บ่
ไม่ได้เถอะ
เห็นเมื่อหัน
มือก่อนเลย ข้าว
หาการกับบริการน้ำมู
เมื่อกินน้ำทาง
งอกเลยเด้ว่ะเลยกะ <laughs> จะน่าก็หายเมื่อแล้ว
นอกชู
ทางบ่อไก่ก็มาเลยมานไก่ตัวหนึ่งวะ
ได้ไก่ตัวนึง
เออ
มันไก่ตัวนึง
ต่อนะเขาอยู่
โอ้ไก่เนี่ยเอาไปต่อรถถ้าเป็นอันพวกอัน บ่แม่นปืนกล่องเนี่ย ท่าน มันเข้าแล้วมันเข้ามา5คนพี่
แลนติวๆเข้ามาแล้วบ่
ไว้เลย
โอ้ทางไหนพากันกินข้าวล่ะ
ห้องท้องไว้
กินเลยเป็นได้อย่าห้องนะ
บ่ กินได้บ่ข้ามใคร
ตำแจวเห็ดอยู่เห็ดกินบัดนี้ อันนี้ว่าของกินมานี่นะเธอแจวนี่ว่า ปิงนูกับบุไรเนาะมันเมาเนาะ
หนูไปกินไม่เยอะ
นี่กับปิ้งนกแล้วก็ต้มปลานี่แหละมื้อนี้
ต้มหรือแกง
ต้มแล้วปลากังบ่
ต้มส้มน้ำต้ม
ปิ้งปลากับต้มปลา ส่วนในพานปลาซิวกินบยาเลยมื้อนี้
มันโก้
ต้มปลาบ่มีผู้กินน้ำแล้วบัดนี้
อ๋อ ปลากังปลาคอ ก็บอกบุชูแล้วไปกินข้าวนะ
คือไปกินข้าวกินบ่ไปจู้ว่าแล้ว
เพิ่นกินหลายเธอละ
มันกะล่ำ
ห้าเธอละ
มาไปจู้
ปลาต้น
มาทุกคนกินข้าวเช้ามานี่
เมื่อคืนมันนี่นะ เบิ่งเอามันก่อน
มันลงไปอยู่ในท้องพี่
ตั้งกินนี่เรียรอดอกจูนี่สิ
ในพานปลาซิวนะกินแต่เช้านี่
ว้าดอกกันเมิดอีเสือชุดนี้ก็น้อง
มัด
มันยัง
กินแล้วได้นะเสืออิ่มแล้วนะเสือ กินบ่หลายไปเลย
ชมโพดอ่ะแจ่วนะ
และเสืออี
มาสู้บุกิน
ไปได้วะ
บ่
ตะไคร้ใช่ปะ คอยไปได้ห้ามหมูก็ย่ารถใด เข่าใด
โอ้ ย
เก่งใจเก่งใจเอาก่อน แต่ไปช่วยหาโบกไหมเนี่ย
บ่ไปเยอะแล้วบ่กิน บ่ให้
เอามา งอกบ่ จะไปซื้อช่วงเราอยู่แต่เรากินลายกินลายแล้วยา
เออใจผู้ชู้นะ
เออยาแล้ว
เรากินหอบเช้าแหละอะไร พวกปลาหมูไม่ใช่ เอาทิมเนาะ
เจ้าจะใส่มันบ่ อยู่เอาเอ้ย
แซ่บเลย
เอา ใส่มันต้มมาหม้อนึงก็ดีแหละ
บ่กินเคยกินเยอะหนึ่งไทย
เบิ้งนะเฮ็ดซีมเบิ่งนะมันจะเป็นอะไรก็
ซีมบ่
เออซีม
เอออะไรเลยเบิ่งชื่อยาได้
กินเบิ่งตัวมันมีเกล็ดนี่แหละ โอ้ยาและหมูชื่นมือเลย
แซ่บบ่ก้าว <laughs> จะคืออะไรกินข้าวมื้อนี้นะ
พามาป้าน้ำอีกนะ
พี่ตาปลาซิวพี่กินตลอดเลยนะ
เราเจออย่างเธอเดียวนี่
สมป้ากับเมดล่ะ เรากิน
ทางจมนี่ลูกขโบน มาลุดแล้ว มึงเก็ตเธอ
<laughs> กินข้าวกินน้ำแล้ววันนี้ พากันเมื่อแล้ว ส่วนทางนี้ อยู่ต่ออีกก่อนนะนี่เสยังบ่ได้ของกิน ไปเอาไปอยากกันได้ฟาดน้ำนาอยู่เด้อ
กากได้
<laughs>
ผ่านเดี๋ยวดอนนั่นแหละ
อืม